นักเรียนคะสวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเตรียมแบบหัด นะคะหนังสือแบบหัดคุณครูให้เรียนไว้ด้วยนะคะเปิดหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยห้าไว้รอเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเพิ่มเติมเรื่องของภาษาถิ่นนะคะภาษาถิ่นเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะเผื่อเรียนลืมจะได้นำไปทำแบบหัดได้นะคะ นะคะ มีภาษาถิ่นกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะลูก อ่าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ ของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอาหารถิ่นกระเทียมเขาเรียกว่าอะไรหัวหอมอะไรนะคะ เรียนอ่านเองนะคะมันค่อนข้างเยอะนะคะเรียนดูไปเรื่อยๆทีละหน้าทีละหน้านะคะ อ่าหน้านี้มันมีอะไรบ้าง ผลไม้ไทย สามะละกอน้อยนา เขาเรียกว่าอะไรภาษากลางภาษาถิ่นภาษาอีสานภาษาใต้ภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไร เรียนดูเองนะคะ คุณครูจะไม่อ่านจะเพิ่มเติมไปเลยนะคะนักเรียนขานะคะดูหน้านี้สิเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่า จมูกความฟันข้อฟันค่ะส่วนประกอบของร่างกายของเราเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะ ดูหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้เกี่ยวกับ พวกสัตว์ต่างๆนกพิราบผีเสื้อค้างคาวจิ้งจกตุ๊กแก เขาเรียกว่าอะไร ในแต่ละภาคแต่ละภาคมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะเรียนค่ะ ดูนะคะ อ่าดูปลาปลาต่างๆพวกปลาวาฬปลาไหล ปลาหมออะไรเนี่ยลูกอ๊อด ค้างคาวอะไรเนี่ยแปลว่าในแต่ละภาคก็จะแตกต่างกันไปเรียนดูนะลูกนะ อ่าดูหน้าต่อไปค่ะ อ่าดูขนมจีนข้าวต้มมัดเรียนเคยกินข้าวต้มมัดไหมคะภาษาถิ่นเหนือเขาว่าอะไรภาษาอีสานว่าอะไร ช้อน กะละมัง พวกต่างๆพวกตะกร้าต่างๆของไทยในชีวิตประจำวันเรียนดูว่าในแต่ละภาคแตกต่างไปเรียกแตกต่างกันดูหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้กระท่อม บ้านใครที่อยู่บ้านนอกๆจะเป็นกระท่อมเขาเรียกว่าอะไร ภาษาเหนือเรียกว่าตูภาษาใต้เรียกว่าอะไร อ่ะต่อไป ให้เรียนเตรียมดูแบบฝึกหัดหน้าที่หน้าหนึ่งร้อยห้านักเรียนค่ะหน้าหนึ่งร้อยห้าเขาบอกว่า เขาให้ข้อความมา ข้อความเป็นเป็นข้อความมา แล้วเขาจะบอกมาว่า คำคำเนี้ยภาษานี้เรียกว่าอะไรภาษากลางเรียกว่าอะไร นะคะเรียนดูจากที่นักเรียนได้ดู ตัวอย่างคำในภาษาถิ่นครูไปแล้วเรียนเองนะคะว่ามันน่าจะเติมว่าอะไรไม่ยากภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้ อย่างเช่นภาษาถิ่นเหนือข้อแรก ไข ไข ถ้าจะเติมคำว่าอะไรคะ ไข ก็คือภาษากลางเราก็คือเรียกว่าใครนั่นเอง ข้ออื่นเรียนทำได้พอทำได้นะคะ ตั้งใจทำนะคะนักเรียนค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะลูกนะ ใครยังไม่ทำแบบหัด ให้รีบทำให้มันตรงกับการเวลาที่ครูกำหนดไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าจ้า